ตอนนั้นคือ peak ไปถึง 51 กิโล แต่ณตอนนี้แนทเหลือแค่ 46.85 กิโลเท่านั้นเอง มันทำให้เรามีสติ แล้วก็กินได้แบบพอดีกำลังดี ความต้องการความอยากกินแป้งน้ำตาลมันจะค่อยๆลดน้อยลงอย่างชัดเจนเลยนะคะ คือมันทำงานได้แบบเจ๋งมากๆ มันไม่ได้ไปกดประสาทนี่เลย Yuri So-s นะคะ เป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยคือแนท test กับตัวเองแล้วนะ Yuri So-s ไม่ได้ทำให้เราไม่หิวนะคะ แต่มันทำให้เราไม่โหย มันทำให้เรามีสติ แล้วก็กินได้แบบพอดีกำลังดี คือมันทำงานได้แบบเจ๋งมากๆ มันไม่ได้ไปกดประสาทจากผลวิจัยอะค่ะ พบว่าการที่เรากิน Yuri So-s นะคะ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณสัก 2 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ความต้องการความอยากกินแป้งน้ำตาลเนี่ยมันจะค่อยๆลดน้อยลงอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากกินจุกจิก อีกข้อหนึ่งก็คือมันทำให้เราง่วงนอนเร็วขึ้น นอนหลับสบายตลอดคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถ้าเรากิน Yuri So-s ควบคู่กับความตั้งใจที่เราอยากจะลดความอ้วนจริงๆเนี่ยเห็นผลแน่นอน และถึงแม้หยุดกินนะคะ ก็ไม่โยโย่ด้วย เพราะว่า Yuri So-s อะค่ะไม่ได้มีผลกระทบกับมวลกล้ามเนื้อเลยนะคะ ถ้าดูจากรูปของแนทอะค่ะ
จะเห็นว่าสัดส่วนลงเยอะมาก แต่ว่าน้ำหนักจริงๆ ลงไปแค่ 2-3 กิโลเท่านั้นนะคะ เพราะที่หายไปคือไขมันไม่ใช่กล้ามเนื้อค่ะ พิสูจน์กันด้วยกราฟนะคะ Visceral Fat หรือไขมันช่องท้องเป็นส่วนที่อันตรายและลดยากที่สุด นั่นลดจาก 3.4 เหลือ 2.5% ภายใน 10 สัปดาห์นะคะ จะเห็นว่ามวลไขมันช่องท้องลดลงอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของมวลกล้ามเนื้อนะคะ ในช่วงแรกเมื่อเราออกกำลังกายอย่างหักโหม กล้ามเนื้อลง แต่เมื่อเราออกกำลังกายแบบถูกต้องค่อยเป็นค่อยไป ต่อเนื่อง กล้ามเนื้อก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าแนทจะหยุดทานแล้วอะเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้แนทก็กินน้อยลง มันเหมือนกับว่ากระเพาะของเรามันเล็กลงอะแล้วเราก็เหมือนกับว่ามีสติในการเลือกกินอาหารได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครที่อยากจะลดความอ้วนนะคะ มีความตั้งใจจริง และอยากที่จะเห็นผลเร็ว มีตัวช่วยที่ปลอดภัย ไม่สะสม ไม่อันตรายกับร่างกาย ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้อย่างง่ายๆ อยากจะฝาก Yuri So-s เอาไว้ให้พิจารณานะคะ ขอบคุณค่ะ